สวัสดีครับ ช่องหยงกิ่มช่องน้องใหม่ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวโพดนา ผู้ว่าวตัง ผู้ว่าวตัง ข้าวโพดเพิ่นปลูกมาแล้ว40 มื้อนี่ใกล้จะพอ50 มื้อแล้ว เพิ่นปลูกไว้ประมาณเท่าไรอะไรสิถามเพิ่นก่อนนี่ เจ้าของเพิ่นยืนอยู่นี่นี่ เจ้าของเพิ่นยืนอยู่นี่นี่
ผมว่าจะเสียอะไรนะครับ
หาอะไรเนาะ
หาอะไรครับ
ซื้อไว้ไหนเนาะเจ้าของข้าวโพดนี่เนาะ
ซื้อว่าตังครับ
ซื้อว่าตังเนาะผู้ว่ารูปรอประจำชุมชนได้นี่ครับ ปลูกหาไรเนาะปลูกมาหลายจักมือเนาะประมาณ50เนาะ
50 มือนะครับ
พูนของเพิ่นบางที่ล่ะงามคัก เกี่ยวไปน้ำแน่น่ะเนาะนี่เนาะ
แม่นแม่นดูเกี่ยวครับ
ค่ายากเวียกเนาะแน่เป็นสร้างเนาะ เรียกว่าได้มาเกี่ยวมาเฝ้าดูแลแต่ว่างามดีอยู่ โอ้เป็นแต่อ่อนซ่อนไว้เนาะอยู่เครือข่ายเดียวกับ ช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์นี่แหละนี่ เพิ่นปลูกคือกันเพิ่นปลูกผมก็เลาะปลูกเลาะเบิงแถวชุมชนนี่แหละ เพื่อชุมชนนี่เพื่อให้มีอาหารให้วัวกิน ปลูกไว้หลายปลูกหลายเจ้าอยู่ครับ ปลูกไว้หลายเจ้าอยู่ อยู่บ้านขามเปี้ยตำบลขามเปี้ยอำเภอตะการคือเก่านี่แหละครับ ตรงนี้เพิ่นปลูกไว้ ประมาณหาไร่ หาไร่หกไร่ ลูกหลานนี่ล่ะเพิ่นพากันปลูกปลูกหลาย ปลูกยงว่าได้กินดีครับ คือสวนผมนั่นสวนช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์น้องใหม่นี่ เกี่ยวมากใกล้สิเบิดรุ่นแรก บ่ได้เกี่ยวหรอกเอาเครื่องตัดเอา โอ้งามหลายเนาะ มีที่ต้นใหญ่ นี่ก็พวกกินแล้วเนาะ จังไหนคัน มันดีมันหยังเอาไปที่วัดต่อเด้อมันปลูกก็บ่ยากหรอกครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังปลูกได้อยู่เดือนกุมภานะ ไถนาหดไปจักอาทิตย์หนึ่ง ก็ซื้อในมันมาหวาน ในทั้งหวานผมกิโลละ13 บาทนะครับนะทั้งอำเภอตะการนั่น ไร่หนึ่งใส่20 กิโล หวานลงไปพร้อมปุ๋ยจังน้อยก็ดีเด้อ ได้รถตีคือเฮ็ดหน้านี่เฮ็ดง่ายๆ มันบ่มักน้ำดอก ตีไปดินไผซุ่มแห้งบ่ได้ใส่น้ำเลย ดินไผซุ่มดินบ่ได้ซุ่มแห้งบ่ได้ใส่น้ำเลย มันสิเกิดขึ้นเองมันจน50 มื้อก็เก็บเกี่ยวมาให้งัวกินได้แล้ว บ่เปลืองบ่เปลืองน้ำ คันผู้ใดมีขี้งัวหลายๆนี่แห้งดีคักเอาแต่ขี้งัวใส่แห้งงามคัก คนเลี้ยงงัวมันต้องมีขี้งัวเนาะ ครับ เอาไปที่วัดบ่ยากดอก พอเฮ็ดอยู่ครับ มีแต่ได้กับได้ อย่างชุมชนตำบลขามเปี้ยบอกบ้านก็ได้เนาะครับเนาะ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กำลังเริ่มปลูกกันนำชุมชนครับ นำชุมชนปลูกกัน ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วมันดีคือจั่งใดก็ คือบ่ดีก็ติเตือนมาแหน่ ฝากเตือนมาว่าให้แก้ไขหยังแหน่ เพราะว่าชุมชนเฮ็ดปลูกก็ง่ายๆ ผมก็ไปเลาะเบิ่งคู่สวนนะครับ อยู่ชุมชนไกลๆ บ่ได้ไปไกลดอก เพราะว่าหยงกิ่ม 70 แล้ว หยงกิ่ม 70 แล้ว ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข มีโชค มีลาภ มีเฮงๆ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าเป็น ก็อำลากับเจ้าของสวนเพิ่นนี่แหล้ว ตึงตัง
ครับ
หนุ่มรูปหล่อแห่งบ้านขามเปี้ย